โอเคผมสวัสดีทุกท่านทุกท่านนะครับผมทีนี้ผมจะมาเล่น มาเอ่อ Roblox map map อะไรนะน้อง
เออ story อะไรก็จำชื่อไม่ได้
โอเคมันก็ แนวซอมบี้นะฮะโอเคมา โอเคเริ่มเกมตรงไหน
ตามตามมาตามมา
เดี๋ยวขอเพิ่มเสียงแป๊บ
อย่าเพิ่งเข้านะต้องรอก่อนรอจนกว่าตัวนี้มันจะรีใหม่ โอเคเข้าใหม่นี้
โอเค
ถ้าพี่ออกพี่ต้องกดตรงเอ่อ L E A V
อ๋อเห็นแล้ว
ถ้า ถ้าพี่เจอ
เป็น map แนวซอมบี้นะฮะโอเค
story
story นะ
เดี๋ยวในนี้ไม่ใช่ห้าคนนี้เหรอ
อ้าว
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว อืม
อีก
พี่สามารถเดินมาจากอันนี้ได้นะโดยที่ไม่ออกพี่ก็สามารถเดินได้นะ
ตอน
เป็นไร
อ๋อ
มันไม่มีผลอะ
โอเค
มันจะเป็นคนนั่ง
โอเคฮะเดี๋ยวตัดไปตอนที่เข้าไปอยู่ในเกมเลยนะฮะ ไป โอเคไม่ต้องตัดแล้วตอนนี้มันเริ่มเกมแล้วนะฮะเดี๋ยวขอปาไปมุมมองบุคคลที่หนึ่งแล้วกัน โอเคเออไม่ต้อง spoil นะ น้องไม่ต้อง spoil นะ
โอเค
Welcome เออ Welcome เลยวะ
แต่กู
My name is เอ่อ Missus อะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออกฮะ โอเคอันนี้มันโรงเรียนใช่ไหมเนี่ยน้อง
ใช่หนูนั่งข้างๆพี่เหรอไม่แน่ใจใช่
ไม่ไม่เรา นั่งคนละข้างกัน โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเข้าไปในสคูลกันเลย
พี่
โอเคปั้นจันอยู่ข้างหลัง รอปั้นจันแล้วกัน
พี่เราสามารถเอาเราสามารถเปิดล็อกเกอร์เพื่อหาอาหารได้เผื่อตอนที่เจอซอมบี้จะเราก็เอาอาหารมากินเพื่อหิว
อ๋อ โอ้โหยมีลบให้เติม Robux หนึ่งร้อย Robux ด้วย
ร้อย Robux ไม่ได้เงินจริงๆนะมันก็ <laughs> เขาหลอกลวง
โอ้โห มี game pass ด้วย แหมถ้ามี Robux ก็เติมไปแล้ว
อะไรอ่ะอย่าแย่งหนู เอาชั่วเพื่ออะไร
อะ อะไรเหรออ๋อเป็นอาหารเหรอ
ก่อน ได้ ไม่ชิดชูเอามาทำอะไรก็ไม่รู้อ้าวได้อะไร
อ๋อนึกว่าอันนี้มันเปิดได้เหรอเนี่ยเพิ่งรู้
เปิดได้เพื่อเอาอาหาร
โอเคมันไม่ <laughs> พี่เพิ่งได้แค่โดนัทเดียวเอง
ชิดชู
what
อ๋อพี่ได้ดูนะอันเดียวอุ้ยดูได้กระดาษช่วยแล้ว
เออพี่ อยากได้อาหาร
หนูได้กล่องพยาบาลสามกล่อง
อู้ได้กล่องพยาบาลเหมือนกัน
พี่โดนัทแต่ไอได้โดนัท
อันนี้
พี่สามารถเลือกได้พี่จะ
เออเขาให้ทำอะไรนี่
โกมันให้เลือกคือถ้าเกิดเป็น skip อันเนี้ยจะเป็นทางลับแต่ถ้าเกิดเป็น go to go to เนี้ยจะเป็นทางธรรมดา
โอเค go to ดีกว่า โอ้โห
นี่ พี่ตามหนูมา
โอเคพี่เห็นลูกศรละ
ไอ้สามสิบ
โอ้โหเพื่อนเพื่อนทำอะไรเนี่ยเพื่อนเพื่อนจะนั่งเก้าอี้ครูไม่ได้นะเพื่อน
ไม่ที่หนู
พี่นั่งตรงนี้อันนี้คือที่ของพี่
แต่นี่ที่หนู
ไม่นะปั้นจันเรานั่งคนละที่กัน
หนูสามารถ เดี๋ยวค่อยข้างอ่ะ เอออันนั้นของฟรีนะไม่แต่ของจริงมาสามารถเติมได้ก็เถอะ
อืม โอเคเกมเริ่มแล้ว
ออกไม่ได้อะ
ถ้าพี่ให้เดานะไอ้พวกแบบแนว story อ่ะ คุณครูมันต้องเป็นซอมบี้แน่เลย
ใช่คุณครูเป็นซอมบี้
โอเคพี่จะไม่ไป spoil คนดูแล้วกันแล้วเพื่อนเพื่อนทำอะไรนะเพื่อนเพื่อนนั่งเก้าอี้อาจารย์ไม่ได้หรอเพื่อน ว้าว โหวต to skip คืออะไร
กด to skip อ๋อมันเป็นการ skip เลยอย่าซีเรียส
อ๋ออันนี้เอาโหวต to skip แล้วกัน
to skip มันก็แค่โหวตไปเฉยๆมันเหมือน skip อะแต่เขาอ่ะพี่ออกไปข้างนอกได้
โอเค ก
ไปหาของ
ู
พี่เตรียมตัวหาของต้องหาของเพื่อหาอาหาร
แล้วตู้ล็อกเกอร์สีฟ้าๆมันเปิดไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เฮ้ได้นอนฟรี
ว้าว อุ้ยมีโดนัทด้วย
ข้อเสียแล้วเหรอของพี่พี่ เกมนี้มันต้องมีอาหารซึ่งตอนแรกอย่างน้อยถ้ากับพี่มีกล่องพยาบาลก็ถือว่าโชคดีไป
พี่มีอยู่สี่เยอะกว่าอาหารอีกอะ
แล้วอาหารพี่เท่าไหร่อ่ะ
เออมีอยู่สาม
อ่าแต่ที่หนูแต่หนูมีความ
เฮ้ย
นะ
เอออัน
พี่ถ้า
เออ
พี่ถ้าเลือดเราหมดปุ๊บคือเราไม่เราจะตายเลยนะพี่ถ้าเกิดมัน
มันมีคีย์ด้วยน้องตรงเนี้ย มีคีย์ลงมาดิลงมา
ไหนขอดูหน่อย
มีคีย์คีย์
ก็เก็บใครก็ได้เก็บ เออได้คีย์แล้ว เอ้ยจำได้ตรงโรงอาหารที่ตามมา
โอเค
ไม่ จะมีมันจะมีที่โรงอาหารอยู่
โอ้โหเพื่อน <laughs> เพื่อนเพื่อนนั่งเก้าอี้อาจารย์
ตรงนั้นมันอยู่ตรงมันอยู่ตรงนี้นะไม่คือมันมีเก้าอี้แค่หนึ่งตัวแรกที่จะสามารถตีได้กับอีกเก้าอี้กับอีกอันหนึ่งก็คือเก้าอี้นี่
ตอนที่พี่เรียนพี่ก็เคยนั่งนะไอ้เก้าอี้เนี่ย
สนุกหรือว่าสนุกมันคือมันหมุน
ใช่สนุกดิโอ้ยพี่ได้นั่งแล้วเฮ้ย
ไม่ไงอะ ที่หนูเข้าไม่ได้ทำไมหนูเปิดไม่ได้
เออมันบอกว่าอะไรนี่
<laughs>
เฮ้ย
เอาซ้ายเอาซ้าย เอาขวา ที่มันเป็น go to อะไรไม่รู้เนี่ย go to อะไรเนี่ย go
แบมเรียบร้อยเวลเข้าเอ้ยเวลเข้าก็มา เวลค่ำ เวลเข้า
นั่งกันได้ตามปกติ
ไม่พี่ยังไม่นั่งพี่จะนั่งเก้าอี้อาจารย์ <laughs> วู้ดูสนุกนะเนี่ย
เยอะ บังคับยากนะดี สามสิบนาทีต่อ
สามสิบนาทีต่อมา
spoil ได้เปล่า
ไม่
อีซอมบี้ใกล้จะมาแล้วนี่ซอมบี้ใกล้จะมาแล้วนี่ พยายามไม่ spoil นะแต่มันอยาก spoil
ซอมบี้อ๋อเหมือนเขาบอกว่าเรดิโอบอกว่าซอมบี้มาแล้ว
ใช่เราจะตายห่า
ว้าว
แต่แต่รู้เกมนี้ต้องมีการผ่านซึ่งอันนี้ใช่ไหม
ซอมบี้
เกมนี้มีอยู่หลายฉากจบเออเพื่อนทำอะไรกับกูอ่ะ
โอ้
พี่ดู เพื่อนผลัก
รังแกอาจารย์นะ
ที่รังแกแต่
เราจะร่วมรังแกอาจารย์ โอเคออกไปข้างนอกนะ
ไม่เขายังไม่ถึงเวลาออกไปข้างนอก
ว้าวเราจะดันอาจารย์ติดฝาผนัง
แต่เราออกไปได้อะพี่ไปเอาโอ้หนูอ๋อพี่ต้องออกมาข้างนอกเอามาเป็นบอล
ไหนอะน้องอยู่ไหน อาจารย์ว่าโอเคอะไรสักอย่าง
มาพี่ต้องพี่มาเอามาพี่มาเอาไม้เบสบอล
อยู่ไหนอะ
ตามมาตามมาจะใช้เวทีซอมบี้
พี่เข้าไม่ได้ อ๋อเข้าได้ละไหน
ทำไมเหตุผล ของเนี่ย เอ๊ะ
อ๋อ my bed bro เฮ้ยเอาเก้าอี้ของฉันคืนมา
อาเช็คไง ไม่เก้าอี้ มันก็มีโอกาสนี่นะนี่ไงซอมบี้ครับสิ เอ๊ะ
โอ้ยเกมแหลก
ทำไม ทำไมกล่องพยาบาลมันอยู่ด้านนอกบ้านนี้แล้วบินได้ด้วยนี่ ซอมบี้มา
เอ่อ อะไรอะ บอสนี่เหรอ
ซอมบี้มา นี่ไม่ใช่บอสนี่คือซอมบี้ธรรมดานี่ มันมาแล้ว อะไรไม่รู้ มันมีปลากวดอะพี่
รัน รันสปีดรัน
มีปลากลัวอุ้ย มันมีปลากลัวด้วยนะ
แวร์
น้ำยาเอาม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 าน้ำยาน้ำยานี่ได้แค่นี้เลย
อ๋อ
มันจะมีฉากจบหนึ่งที่ต้องใช้น้ำยานี่ซึ่งให้เราชนะแล้วจากนั้นก็ได้
เขาบอกว่า go to the bedroom bedroom เออห้องน้ำเหรอ
ใช่เป็นลูก
อ๋อ bedroom
เบดรูม
Go to the bedroom นี่
ดูได้นะอุ้ย
สี่ชั่วโมงต่อมานะ
ตกใจหมด
โอ้โห มันจะอยู่อะไรนานขนาดนั้น
แล้วเรา อยู่นานมากข้าวกินแล้วอะไม่หิวกันเลยเหรอใครอะไร
เออ What are what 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 are we อะไรวะ
ที่น้ำยานี้จะได้ใช้ตอนอูดเอ็นพีเราจะได้ใช้น้ำยานี้
ว้าว
เอ๊ะสบีเตรียมไม้
ฮะ โอ้ซอมบี้หน้าลงน้ำ
เตรียมไม้เตรียม
โอ้ my god
พี่ออกมาจะพี่ออกมาพี่ออกมา
อ้าว พี่ยังไม่ได้ออกเลยข้อความมันขึ้นละ
โอเค
โอ้โห ซอมบี้ยักษ์นี่ โอ้โห เกมแหลก เกมแหลก
พี่ต้องปลากลัวไม่ถ้ากับพี่ปลากลัวไม่ผ่านตา
นี่มันปลากลัวอะไรนี่น้องอยู่พี่ก่อนนี่โอ้ย
จะลง
โอ้โคตรเอเปก
อ๋อ ไม่พี่ไม่ใช่กลัวเราต้องทำการทำให้บอสซอมบี้ตัวนี้มันให้เราต้องเราต้องสู้กับบอสซอมบี้ตัวนี้พี่พี่ระวังมันเล็งพี่
เฮ้ยมันเล็งพี่ มันเล็งพี่ โอ้โห easy easy
แอะจะตายเอา
หยุดเล็งฉัน please no โอเค พี่นั่งได้เหมือนเดิมละ
อุ้ยพี่ระวังมันฟาดแรงมันฟาดทีเดียวก็
เอ้ย เบิร์ดกระจอกนี่
พี่หนูยังหนูเลือดล้นแล้วอ่ะเพื่อไม่รู้
โอ้โห เล็งฉันทำไม
พี่ลอง
เล็งฉันทำไม เออ
จะเล็ง
หยุดเล็งฉัน no
เล็งฉันด้วย
โอ้ย
มีคนเลือดลดแล้วแต่หนูน่าจะเลือดลดเยอะสุดแหละ
พี่ก็เลือดลดเหมือนกัน
ถ้ากับมันถ้าถ้าเกิดเราอยู่ในน้ำปุ๊บอุ้ยกระจกกระจก
เออ อือหือ
ซึ่งถ้าเราโดนน้ำเลือดเราจะลดพี่แต่ไม่ได้ลดเยอะขนาดนั้น
ซอมบี้ <coughs>
เองหน่อยแล้วกันอุ้ย
ถ้าเราตกไปข้างล่างเลยจะเป็นไรไหม
พี่ลอง พี่ลองตกไปดิ
No <laughs> พี่รู้เลยว่ามันจะต้องตายแน่
อุ้ย
ๆ โอ้โหอยากหวดบอสอยากหวดบอสเนี่ยอยากหวดบอส
สักหน่อยกินโดนัทสักหน่อยสักอันหนึ่งโอเคอุ้ยเดี๋ยวปวดขี้ใช้กระดาษชำระด้วยบายมีคนบอกว่าบายแล้วพี่เขาอยากตาย
โห ใครมันอยากตายวะเนี่ย
เขาเขียนว่าบายนะพี่
บาย
บ่ายโมงไง
เออ ใช่ หูยพี่เกือบตก
อุ้ยเจ็บกล่องพยาบาลหนูเหลือกล่องเดียว
พี่มันอยู่ตั้ง
ไม่นะ
พี่มีอยู่อยู่ตั้งสี่กล่องเนี่ย
พี่ต้องใช้กล่องพยาบาลเพื่อช่วยเพื่อน
แน่
โอ้มีคนอยากตายแถวนี้
<laughs>
แต่เขาก็
โอ้โห เขาอยากตายด้วย โอ้โห
พี่มาอยู่กับโดน
อาวุธของซอมบี้นี่มัน เอเปกสุดๆไปเลย อูเลเซอร์ ใครก็ได้ถือจะตกกระจกที โอเค ซอมบี้ตาย
กระจกฟรีหน่อยขอกระจกฟรีหน่อยขอกระจกฟรีหน่อยเย้ได้กระจกฟรีด้วยเย้เอาไปทำอะไรก็ไม่รู้ตอนทีนี้กระจกก็จะไร้ประโยชน์เลย
เอ๊ อืม
ที่เราเป็นแกงแบงบอสกัน
เออ
โอเคบอสตายแล้วเราไปทำอะไรต่อดีอู้เลือดหนูเลือดเหลืองแล้วอะ เดี๋ยวเจสันเลย
เออ ทำไมมีบ้านต้นไม้เกิดมา
พี่เจสัน พี่เจสันอยู่ในนั้นได้ไง มันอยู่ใน cutscene ด้วยวะกระโดดอยู่ จบแล้วดิ
The end The end
มันเป็นดิมัน เป็นอันนี้พี่คืออันนี้ไม่ใช่จากศพวิชาสีนะมันเป็นแค่จากศพเพื่อมาใหม่ใช่
โอเคจบนะฮะ ก็คลิปนี้น่าจะได้ลาสมควรนะผมก็จบคลิปนี้ไว้เพียงนี้ก่อนกัน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย